สวัสดีครับทุกท่าน มาพบกับผมปรีชาพัฒน์ สะตะนะครับ กับ ห้า คำถามเปลี่ยนชีวิต นะครับ ซึ่งนี่เป็นตอนที่สองนะครับ หรือว่าคำถามที่สองว่าทำไมต้องทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ อย่ารอช้ากันเลยครับ เราไปดูรายละเอียดกัน ที่เคยกล่าวไว้เมื่อตอนแรกนะครับว่า ธุรกิจที่สร้างรายได้อย่างรวดเร็วนั้นมีอยู่สี่รูปแบบด้วยกันนะครับ คือธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ที่ดินอพาร์ตเมนต์บ้านเช่าเป็นต้นนะครับ อย่างที่สองก็คือหุ้นดอกเบี้ยจากเงินฝากเงินปันผลกองทุนรวมนะครับตราสารหนี้ต่างๆเป็นต้น อย่างที่สามก็คือลิขสิทธิ์ทางปัญญานะครับ เช่นสิ่งประดิษฐ์หรือว่าหนังสือต่างๆเป็นต้นนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของหนังสือก็เรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญาเช่นกันนะครับ และอย่างที่สี่ก็คือธุรกิจเครือข่ายแฟรนไชส์และขายตรงนะครับ แล้ววันนี้ผมจะมา นำเสนอให้ฟังว่าทำไม ถึงต้อง ทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ เรามาดูกันก่อนว่าธุรกิจประเภทใดที่คุ้มค่าต่อการลงทุนมากที่สุดนะครับ เรามาดูกัน ธุรกิจไหนที่เกิดรายได้ตลอดเวลาธุรกิจนั้นคุ้มค่าต่อการลงทุน ธุรกิจที่ผู้บริโภคเป็นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจธุรกิจนั้นคุ้มค่าต่อการลงทุน ธุรกิจที่สามารถขยายตัวได้ไม่มีขีดจำกัดธุรกิจนั้นน่าลงทุนน่าทำที่สุด ธุรกิจใดที่พึ่งพาการเดินทางน้อยที่สุดธุรกิจนั้นดีธุรกิจไหนที่ผู้ขายไม่ใช่ผู้ผลิตสินค้าเอง ธุรกิจนั้นดีเพราะอะไรนะครับเพราะว่า เราไม่จำเป็นต้องแบกรับภาระการผลิตนั่นเองนะครับและธุรกิจไหนที่เกิดการซื้อซ้ำอย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีวันหยุด ธุรกิจนั้นเป็นธุรกิจที่คุ้มค่าต่อการลงทุนมากที่สุด และธุรกิจนั้นก็คือธุรกิจเครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม นะครับ เหมาะสมและคุ้มค่าต่อการลงทุนมากที่สุด เราลงทุน ในการทำธุรกิจเริ่มแรกน้อยนะครับแล้วก็สามารถที่จะได้รับผลตอบแทน มากหลายเท่าเลย ก็ว่าได้นะครับ มาดูเหตุผลกันว่าทำไมผมแนะนำว่าต้องเลือกทำธุรกิจเครือข่ายเพราะ ธุรกิจเครือข่ายใช้เงินเริ่มต้นในการทำธุรกิจน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับการทำธุรกิจประเภทอื่นจริงไหมครับ ธุรกิจเครือข่ายมีความเสี่ยงน้อยต่อการขาดทุน ธุรกิจเครือข่ายสามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกับการทำธุรกิจได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในธุรกิจ นั้นๆมาก่อนเหมือนธุรกิจอื่น ธุรกิจเครือข่ายสามารถเติบโตแซงคู่แข่งขึ้นมาเป็นผู้นำได้ ไม่จำเป็นต้องรอให้ ขึ้นตำแหน่งเหมือนกับบริษัทอื่นๆหรือว่า ขึ้นตำแหน่งเหมือนกับธุรกิจอื่นๆไม่จำเป็นนะครับเพราะสามารถเติบโตแซงคู่แข่งได้ ไม่แพ้กัน ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่คุ้มค่าต่อการลงทุนมากที่สุดเมื่อเปรียบเทียบกับธุรกิจอื่นๆเรามาดูคำรับรองอีกอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมต้องทำธุรกิจเครือข่าย ทุกท่านอาจจะเคยรู้เคยเห็นและก็เคยอ่านมาแล้วนะครับในซีรีส์พ่อรวยสอนลูกนะครับหรือว่า อ ของทฤษฎีของโรเบิร์ตคิโยซากินะครับ ที่อธิบายถึงเรื่องเงินสี่ด้านนะครับ ซึ่งการสร้างเงินสร้างรายได้ของคนเราทุกวันนี้แบ่งออกได้เป็นสี่รูปแบบนะครับที่โรเบิร์ตคิโยซากิท่านได้พูดถึงว่าแบ่งการหาเงินออกเป็นสี่ด้านด้วยกันนะครับ สองด้านใหญ่ๆด้านซ้ายกับด้านขวาก็คือด้านซ้ายเขาเรียกว่าเป็นรายได้แบบ active income คือหยุดทำไม่มีรายได้ นะครับหยุดทำไม่มีรายได้รายได้ขึ้นอยู่กับแรงงาน ลงทุนลงแรงในการทำงานนะครับส่วนฝั่งขวามือคือรายได้แบบ passive income นะครับรายได้ที่มีเงินไหลเวียนอยู่เข้ามาแม้ว่าหยุดทำก็ยังมีรายได้นั่นเองนะครับ ซึ่ง การเป็นลูกจ้าง การเป็นข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจ หรือว่าการทำธุรกิจส่วนตัวนะครับธุรกิจครอบครัวแบบขนาด เอส เอ็ม อี นะครับ ก็ไม่สามารถ ที่จะเรียกว่า เป็นรายได้ที่ว่าเข้ามาโดยตลอดเวลาหรือว่า จะไม่สามารถ ค้นพบอิสรภาพทางการเงินได้ตามทฤษฎีของโรเบิร์ตคิโยซากินะครับเพราะฉะนั้นการเป็นลูกจ้างการเป็นการทำธุรกิจส่วนตัวที่ต้องต้องใช้เวลาใช้ทุนใช้แรงงาน ในการทำเรียกว่าการสร้างรายได้แบบ active income หรือว่ารายได้ที่ต้องใช้เงิน ใช้เวลาใช้กำลังนะครับ active อยู่ตลอดเวลาในการทำงานเพื่อที่จะแลกกับรายได้กลับคืนมา ส่วนรายได้ฝั่งขวามือเป็นรายได้ที่น่าสนใจเพราะว่าเราทำลงมือทำไปในช่วงระยะเวลาหนึ่งเสร็จแล้ว เราสามารถหยุดทำแต่ก็ยังมีรายได้เข้ามาอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง วิธีการ ธุรกิจต่างๆที่ทำให้เกิดผลประโยชน์อย่างนี้ เป็นธุรกิจที่ เจ้าของเป็นเจ้าของระบบและคนงานนะครับอย่างเช่นธุรกิจเครือข่ายนะครับที่ลงทุนน้อยไม่มีความเสี่ยงหรือว่าความเสี่ยงต่ำมากมีโอกาสสร้างฝันให้เป็นจริงได้อย่างสูงที่สุดแล้วก็ ก็มีอีก แบบหนึ่งก็คือเป็นนักลงทุนหุ้นพันธบัตร ดอกเบี้ยหรือว่าอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเสือนอนกินนั่นเองนะครับคำว่าเสือนอนกินเนี่ยหมายความว่าการทำงานสักพักหนึ่งถึงเวลาแล้วเราหยุดทำงานเพื่อ ให้ เงินทำงานต่อแทนเราเราก็สามารถที่จะหยุดทำงานแล้วก็สร้างกระแสเงินสดหมุนเวียนอยู่ตลอดเวลาโดยที่เราไม่ต้องทำอีกต่อไป นี่คือ รายได้การทำงานสร้างรายได้ที่ทุกคนใฝ่ฝันและอยากทำให้มันได้ เพราะฉะนั้นฝั่ง ซ้ายมือ จะไม่สามารถ เข้าสู่อิสรภาพทางการเงินได้โดยง่ายเพราะว่า ไม่มีนายจ้างที่ไหนจ้างให้เรารวยจริงไหมครับ ส่วนฝั่งขวามือ จะต้องเป็นเจ้าของระบบเจ้าของคนงานระบบ ทั้งคนทั้งเงินนะครับหรือว่าเป็นนักลงทุนมีหุ้นมีพันธบัตรรัฐบาลมีอสังหาริมทรัพย์เป็นสิบล้านร้อยล้านคุณถึงจะสามารถ สร้างอิสรภาพทางการเงินได้เพราะฉะนั้นฝั่งขวามือ จะเป็นธุรกิจเครือข่ายที่สามารถทำได้ทุกๆคนไม่ว่าคุณจะจะเป็นชนชั้นกลางจะเป็นคนรวยหรือเป็นมหาเศรษฐีก็สามารถที่จะทำธุรกิจเครือข่าย เพื่อที่จะสร้างอิสรภาพทางการเงินให้ตัวเองได้นั่นเองครับ มาดูคอนเซปต์หรือรูปแบบการทำธุรกิจนะครับโดยทั่วไป ธุรกิจหรือว่าสินค้าต่างๆที่ ส่งถึงผู้บริโภคนั้น ฝ่ายผลิตนะครับหรือว่าผู้ผลิต จะต้องลงทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะต้องมีพ่อค้าคนกลางหรือว่ายี่ปั๊วนะครับในการทำโฆษณาการตลาดและก็ค้าส่ง จนมาถึงร้านค้าขายปลีก แล้วจะมาถึงผู้บริโภค ซึ่งกระบวนการนะครับในการโฆษณาค้าส่งขายปลีกเนี่ย จะใช้ งบประมาณ สูญสิ้นไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พอมาถึงเราราคาสินค้านั้นก็จะเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอดีนะครับ สมมุติราคาสินค้าหนึ่งร้อยบาทนะครับ ผู้ผลิต จะต้องมีต้นทุนไปแล้วสามสิบบาท ส่วนพ่อค้าคนกลางแล้วก็ยี่ปั๊วหรือว่า ร้านค้าขายส่งขายปลีกเนี่ยก็จะดูดไปคนละ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ว่ากันไปแล้วตกมาถึงผู้บริโภคเราเราท่านท่าน ก็จะไปแล้วหนึ่งร้อยบาทนั่นเองนะครับ ส่วนคอนเซปต์ของธุรกิจ เครือข่าย เอ็ม แอล เอ็ม ขายตรงนั้นนะครับ เรา ธุรกิจเครือข่ายนั้นจะเป็นสื่อกลาง แทนที่จะให้พ่อค้าคนกลางหรือว่าร้านค้าขายปลีกต่างๆนั้น มาเอาเงินส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปนะครับ เราและทีมงานนะครับก็จะเป็น คนที่เอาเงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะมาใช้จ่ายในกลุ่มเราเพื่อให้เราทำการตลาดเองทำการตลาดออกไปแล้วก็ส่งสินค้าสู่ผู้บริโภค ซึ่ง เงิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นมันก็จะมาหมุนเวียนจ่ายอยู่ในกระบวนการ ธุรกิจเครือข่ายขายตรงนั่นเองนะครับจึงเป็นที่มาของรายได้ธุรกิจเครือข่ายและขายตรงต่างๆนะครับ เพราะว่าเราตัด ค่าใช้จ่ายจากพ่อค้าคนกลางและร้านค้าขายปลีกออกไป สิ่งที่เหลือก็คือการ สนับสนุนทีมงานและการทำการตลาดของทีมงานธุรกิจเครือข่ายนั่นเอง แต่หลายท่านก็อาจจะมีคำถาม เกิดขึ้นว่าเอ๊ะทำไม มันมีอีกคำคำหนึ่งที่เกิดขึ้นระหว่างธุรกิจเครือข่ายกับแชร์ลูกโซ่ เรามาดูกันครับมีความแตกต่างกันยังไง ตามพระราชบัญญัติขายตรงและตลาดแบบตรงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้แบ่งแยกธุรกิจเครือข่ายขายตรงกับขายตรงแบบแอบแฝงแชร์ลูกโซ่มาซึ่งผมจะอธิบายให้ฟังโดยมีความแตกต่างกันที่เจ็ดข้อด้วยกัน ข้อที่หนึ่งครับการจดทะเบียนประกอบธุรกิจขายตรง ธุรกิจขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายต้องจดทะเบียนกับสคบนะครับและดำเนินธุรกิจตรงตามที่ได้ยื่นจดทะเบียนไว้นะครับส่วนแชร์ลูกโซ่ ไม่ได้จดทะเบียนเลยหรือว่าจดทะเบียนแล้วแต่ดำเนินธุรกิจที่แตกต่างออกไปจากการยื่นจดทะเบียน ซึ่งจดทะเบียนอีกแบบนึงแล้วก็ไปดำเนินธุรกิจอีกแบบนึงนั่นเองนะครับอันนี้เราต้องตรวจสอบตรงนี้ให้ดี อย่างที่สองการรับสมัครสมาชิก ธุรกิจขายตรง เอ็ม แอล เอ็ม ธุรกิจเครือข่าย จะไม่บังคับและไม่มีเงื่อนไขให้สมาชิกต้องซื้อสินค้าเพื่อที่จะได้รับสิทธิการเข้าร่วมธุรกิจ แต่แชร์ลูกโซ่นั้น มีการบังคับให้ซื้อมีเงื่อนไขให้สมาชิกต้องซื้อสินค้าเพื่อที่จะรับสิทธิการเข้าร่วมธุรกิจหรือขึ้นตำแหน่ง ต่างๆนั่นเองนะครับมีการบังคับซื้อนะครับแต่ว่า ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ไม่มีการบังคับซื้อใดๆทั้งสิ้นเป็นแต่เพียงการแนะนำนะครับ ข้อสามการขายสินค้า ธุรกิจ เอ็ม แอล เอ็ม ขายตรงนะครับ สมาชิกนำสินค้าไปเสนอขายต่อผู้บริโภคโดยตรงณที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงานของผู้บริโภคนะครับ แต่ว่าแชร์ลูกโซ่นั้นสมาชิกไม่ต้องนำสินค้าไปเสนอขายเลย แต่มุ่งเน้นให้หาสมาชิกหรือชักชวนบุคคลอื่นให้เข้าร่วมธุรกิจของตัวเองนะครับอย่างเดียวเลย เพราะว่าสินค้าแทบจะไม่มีคุณภาพอะไรประมาณนี้นะครับข้อสี่การจ่ายผลตอบแทน ผลตอบแทนนะครับแบบธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ถูกต้องผลตอบแทนนั้น จะมาจากรายได้หลัก ของสมาชิกนั้นมันจะขึ้นอยู่กับการขายสินค้านะครับขายสินค้าได้มาก ก็จะได้ ผลตอบแทนมากส่วนแชร์ลูกโซ่ รายได้มาจากการแนะนำคิดคำนวณจากจำนวนสมาชิกเมื่อเข้าร่วม จ่ายแบบ เอาคน ค่าสมาชิกของคนข้างล่างมาจ่ายคนข้างบนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ข้อห้าสินค้า สินค้ามีคุณภาพสูงนะครับสำหรับธุรกิจเครือข่ายที่ถูกต้องผ่านการตรวจสอบได้รับการรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นอย.อย่างนี้เป็นต้นนะครับส่วนแชร์ลูกโซ่นั้นราคาสูงแต่คุณภาพต่ำไม่มีมาตรฐานนะครับใช้วิธีโฆษณาอวดอ้างสรรพคุณเกินจริงนะครับ ข้อหกสิทธิของสมาชิกผู้จำหน่ายอิสระในการคืนสินค้า ขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายสมาชิกสามารถคืนสินค้าได้ตามเงื่อนไขนะครับและรอรับเงินคืนได้ตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ส่วน แชร์ลูกโซ่มักไม่ได้รับสินค้าคืนนะครับเพราะระบบการจ่ายเงินนั้น เป็นการนำเงินจากผู้สมัครรายใหม่มาจ่ายให้กับรายเก่าๆต่อๆไปนะครับแบบพีระมิดนั่นเองนะครับ เจ็ดสิทธิของผู้บริโภค ขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายผู้บริโภคมีสิทธิ์เลิกสัญญาได้โดยส่งหนังสือแสดงเจตนาภายในเจ็ดวันนับจากวันที่ได้รับสินค้าหรือบริการ ส่วนแชร์ลูกโซ่นั้นการซื้อสินค้าของสมาชิกเป็นการซื้อตามเงื่อนไขเพื่อหวังรับผลประโยชน์ตอบแทน จึงไม่เป็นผู้บริโภคตามกฎหมายขายตรง นี่นะครับความหมายและความแตกต่างระหว่างธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายกับแชร์ลูกโซ่นะครับขอให้พิจารณากันให้ดี นะครับ ต่อไป แล้วเราจะมีวิธีการเลือกบริษัท ที่น่าเข้าร่วมธุรกิจด้วยยังไงล่ะ จริงไหมครับเพราะว่าธุรกิจเครือข่ายมีหลายตัวหลายอย่าง ที่เกิดขึ้นในทุกๆวันนี้แล้วเราจะมีวิธีการเลือกบริษัทที่ดีที่น่าเข้าร่วมธุรกิจแบบไหน เรามาดูวิธีการกันนะครับ โดยหลักทั่วไปแล้ว เจ็ดองค์ประกอบหลักในการเลือกทำธุรกิจเครือข่ายนี้เหมาะสมที่สุดในการเลือกทำธุรกิจเครือข่ายที่ดีที่ถูกต้องนะครับ ข้อที่หนึ่ง บริษัทที่ดีที่ถูกต้องตามกฎหมายจะต้องจดทะเบียน ถูกต้องตามกฎหมายของสคบนะครับหรือว่า สมาสถาบันคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ จะต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับข้อสองสินค้าจะต้องมีคุณภาพไม่อวดอ้างสรรพคุณเกินจริง สินค้าจะต้องมีอย.รับรองนะครับเมื่อเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคนะครับ สาม แผนรายได้ที่ดี จ่ายผลตอบแทนได้จริงนะครับ จ่ายจริงไม่โอเวอร์ นั่นคือสิ่งที่จะเราจะต้องพิจารณา อย่างที่สี่ก็คือแนวโน้มของการตลาดที่ ต้องมีเทรนด์ มีเทรนด์เป็นเป็นสินค้านะครับ มีเทรนด์มีไม่ไม่เอาไม่ fail นะครับ สามารถที่จะทำการตลาดได้ในยุคปัจจุบันได้เป็นอย่างดีนะครับ ข้อห้าอยู่ในจังหวะเวลาที่เหมาะสม จังหวะเวลาที่เหมาะสมนี้หมายถึงยังไง ธุรกิจเครือข่ายนะครับ ตามหลักความเป็นจริงแล้ว หลักและและระยะเวลาที่เหมาะสมที่สุด จะต้อง เป็นธุรกิจที่อยู่ในช่วง ตั้งมาแล้วไม่ต่ำกว่า ห้า ปี และไม่เกิน สิบห้า ปีจะเหมาะสมที่สุด เพราะว่าเป็น ธุรกิจที่กำลังฮอตกำลัง fever มากๆเลยในตอนนั้น ลองไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับ ข้อหก จะต้องมีทีมงานและระบบสนับสนุนที่ดีเยี่ยมนะครับ จะต้องมี upline มีทีมงาน มีระบบสนับสนุนที่ดีเยี่ยม อันนี้คือหลักข้อที่หก หลักข้อที่เจ็ด ทีมผู้บริหารจะต้องมีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ ในการพัฒนา ระบบและพัฒนาบริษัท เราจะต้องรู้ดูว่าผู้บริหารมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลและ น่า ที่จะเข้าไปร่วม ลงทุนร่วมทำธุรกิจมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้ว มาถึงตรงนี้ เพื่อนๆคงจะได้หลัก และวิธีการในการเลือกทำธุรกิจเครือข่าย และเหตุผลว่าทำไมจะต้องเลือกทำธุรกิจเครือข่ายนะครับ ส่วนในวิดีโอหน้า ผม ปรีชาพัฒน์ สะตะจะมาเปิดเผยความจริงที่น่าอัศจรรย์ ซึ่งคุณอาจจะยังไม่รู้เลยด้วยซ้ำ คุณจะได้เรียนรู้จากวิดีโอหน้า ดังนั้น คุณจึงไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับว่า ผมจะนำเสนอ ถึงธุรกิจเครือข่ายไหนที่น่าลงทุนน่าทำมากที่สุดในเวลานี้ แล้วเราจะได้พบกันในวิดีโอหน้า ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ขอบคุณและ สวัสดีครับ